เดี๋ยวจะพาจานโอ ไปปะยางครับไปเปลี่ยนออกเลย นะครับยกกระทะออกเลย เดี๋ยวช่วยกันยกล้อขึ้นใส่กระบะก่อน เพราะว่ามัน หนักครับจะยกขึ้นรถดำไม่ได้ ก็อินดี้ก็ไม่ได้ไปไหนอีกแล้ววันนี้ ปึ๊บโอ้ย โอเคนะ
อันนี้เนาะ
เส้นนี้แหละ ให้มันหมดไปที่เส้นไป
เซ็นไปก่อนเด้อเดี๋ยวให้แกมาจ่าย
ไม่เป็นไร ไม่ยากหรอก นี่ครับ
นี่
มา วงนี้ด้วย
อันนี้เราอะไรครับเรา
อะไรนี่ยางอะไร นี่ยางอะไรครับ สองวง เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนยางสองวง อันนี้ก็จะไปจ่ายค่ากับข้าวเขาด้วย เดี๋ยวให้จานโอ เปลี่ยนยางด้วย โอ้โทรศัพท์โอ้
เปล่ามากจนเมตตาซอยนะ ตามไปอยู่โดน
แล้วไว้กับว่านี่เห็นไหมร่อนเหมือนพี่แล้วเนี่ย นี่ แต่เอาให้มันหลุดออกไปเลยไง ก็เหมือนขาดแตกหมดครับ อย่าลืมครับงานวิ่งลูกรังจะไม่เหมือนงานวิ่งหน้าดินทั่วไปเนี่ยมันก็จะฉีกออกอย่างเงี้ยนะครับ ออกทุกคันไม่ว่าจะเป็นยางแท้ยางไม่แท้ ยางอันนี้เขาเรียกว่ายางไม่แท้ <laughs> เพราะยางอัดดอกยางแท้นี่ยังร่อนเลยเห็นไหม ขาดแล้วหลุดลุ่ยเลยเห็นไหมนู่น นู่น ไป ออกไปเลย โอ้แกลลอนน้ำมันไปคืนตาก่อน อันนี้แกลลอนน้ำมันตาซุยครับ ก็พี่วุฒิก็จะซื้อน้ำมันไว้ให้จานโอ ตอนนี้ซื้อไว้แล้ว4แกลลอนนะครับ สำรองไว้แล้ว4แกลลอนเพื่อที่จะ ไม่เสียเวลาในการวิ่งไปเติมนะ โดยเราขอความอนุเคราะห์จาก ตานะครับตาซุย แกลงให้ ลง ในเครดิตแกแต่ว่าก็จ่ายเงินสดแกนั่นแหละนะครับมันจะได้ไม่ต้อง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ต้อง วิ่งไปซื้อเนาะ ถ้าวิ่งไปซื้อนี่มันยากนะครับมันยาก เดี๋ยวผมจะให้จานโอออกก่อน วิ่งนำหน้า เพราะว่าให้จานโอเลือกเอาจานโอจะไปเติม ร้านไหนก็เลือกเอานะครับไอ้จะไปเปลี่ยนร้านไหนก็เลือกมันมีอยู่2ร้าน ก็เราก็อำนวยความสะดวกเท่าที่เราจะอำนวยความสะดวกให้กับน้องได้นะ เราไม่ใช่ว่า ทำได้ทุกเรื่องนะครับผมไม่ได้เก่งขนาดนั้น เรายอมเสียเงินนิดหน่อย ดีกว่ายอมเสียเพื่อนนะครับ ยังไงก็ มีแต่ทีมงานเดียวกัน อยู่กินด้วยกันมา5-6 ปี นะครับ เมื่อวานผมก็เติมน้ำมัน แกลลอนสีแดงเมื่อกี้เนี่ย ถ้าที่นี่เต็มถังมันอยู่ที่ประมาณเกือบ800นะครับ เกือบ800แล้วเมื่อวานผมก็ให้จานโอไปเลย2ถัง ก็ พี่วุฒิแกก็โอนตังมาให้ผม 1,300นะครับ ของวันก่อนด้วย 1,500นะที่ผมเติมไปให้ก่อน พอแต่ว่ามันเมื่อวานเนี่ย ก็ไม่เป็นไรนะครับของเมื่อวานผมก็ให้น้องใส่ไปเลยก็เกินอยู่แล้วแหละ น่าจะเกินไปประมาณ200กว่าบาทด้วยซ้ำนะครับแต่ไม่เป็นไร นะนิดๆหน่อยๆนะครับขอกันกินเยอะกว่านี้ บางทีผมก็ได้อะไรมาฟรีๆจากพี่วุฒิเหมือนกัน นะครับ บางทีผมก็ได้ยางที่แกถอดออกมั่งได้ โอ้ได้เยอะนะบางฟงบางฝุ่น เจ้ามะนาวผมก็เคยได้มานะครับก็ แลกเปลี่ยนกันไปแค่นี้ถือว่าเป็นน้ำใจ นะครับ ไม่ได้ผมไม่ได้ยึดติดว่าผมจะต้องได้คืนอย่างงู้นอย่างนี้นะ อย่าไปคิดมากนะครับ การทำงาน มันต้องมี น้ำใจให้กันมีเอื้อให้กันบางที อย่างจานโอมาวิ่งไกลๆอย่างเงี้ย ถ้าน้ำมันในถังมันมีเยอะ นะครับคนขับรถก็อุ่นใจนะ ไม่ว่าใครอ่ะเนี่ยอย่างผมขับกระบะอย่างเงี้ยผมมองดูเกว่าน้ำมันโอ้เฮ้ยน้ำมันกูมีเยอะเว้ย กะว่าไปถึงนู่นถึงนี่มันก็อุ่นใจ อย่างวันนี้ ช่วงเช้านี่ไม่ได้วิ่งนะครับช่วงเช้าไม่ได้วิ่งเนื่องจากว่า แมคโคร clearing หน้างาน นะครับ clearing หน้างาน รอดูช่วงบ่ายครับว่าจะได้วิ่งกันไหม นะครับ ถ้าช่วงบ่ายได้วิ่งก็จานโอก็เข้าไปวิ่งนะครับแต่ไม่ต้องเติมน้ำมัน นะครับเพราะน้ำมันเมื่อวานยังมีเหลือ อย่าลืมนะครับว่าการขับรถ ในแต่ละรอบ ของการบรรทุกดินไปเทเนี่ย มันขึ้นอยู่กับคนขับนะครับว่าจะ save น้ำมันตัวเองได้มากน้อยขนาดไหน อันนี้ผมไม่ได้ อวยตัวเองนะ เมื่อวานนี้ผมหมดน้ำมันประมาณ1,000ผมได้8เที่ยวนะครับอันนี้พูดเลยหลายคนอาจจะมองว่าอู้ได้นิดเดียวได้แค่8เที่ยวน้ำมันมันก็ไม่หมดแล้ว อย่าลืมนะครับว่า ผมเอาไปทำทางนะ ผมเอาไปช่วยซ่อมทาง โอ้ปู้ปู้เลยนู่นนะ ผมไปซ่อมทางเป็นชั่วโมงนะครับ แต่ว่าน้องๆเขาไม่ได้ซ่อมไง เพราะว่า มันเป็น มันเป็นพื้นที่ของผมเนาะ ผมก็ต้อง ช่วยจ่าเอกเขาดูด้วยว่าตรงไหนมันเสียหายเพื่อว่าที่เราจะได้ ทำงานง่ายชาวบ้านเขาจะไม่ได้ว่าเราไงผมก็ไม่ยอม ไม่ใช่ผมก็ยอมเสียเที่ยวที่จะไปเทเอาตั๋ว ก็เอาดินตรงนั้นไปทำทางนะครับแต่ถ้าผมวิ่งจริงๆเมื่อวานผมก็ได้10เที่ยวนะ10เที่ยวก็คืออยู่ได้ครับ10เที่ยวอยู่ได้ 2,000 กว่าบาทนะครับ 2,800 นะครับ 2,800 ที่จริงเราได้เที่ยวละ300นะแต่เราช่วยค่าน้ำมันแมคโครเที่ยวละ20 บาทเนื่องจากว่า เราตกลงกันแล้วประชาวิจารณ์กันในหมู่คณะของรถดำว่าให้แมคโครโกยลูกรังออกมาให้เรา ให้ได้มากที่สุดเพื่อที่รถดำจะได้ไม่ต้องถอยเข้าไปลึกนะครับ แล้วก็จ้วงใส่เหมือนที่ผมถ่ายคลิปให้เห็นเมื่อวานนะฮะก็คือรถดำก็จะ อยู่ใกล้ๆทางเลยแล้วก็ตักใส่ตักใส่ ทีเนี้ย ข้อดีของมันก็คือว่ารถที่เครื่องเล็กนะครับรถที่ไม่แรง เขาก็จะไม่ต้อง กดคันเร่งเยอะนะครับเขาก็ออกตัวได้นะครับ เพราะว่าถ้าไม่งั้นก็เสียตูดนะครับเสียตูดให้แมคโคร นะครับ ทีมงานที่วิ่งงานด้วยกัน ที่ยังไม่ได้เจอเจ้าอินดี้กับเจ้านมเย็น พอเห็นผมกับเจ้านมเย็นออกบ่อเขาก็แปลกใจว่าทำไมผมกับเจ้านมเย็นไม่ติดกับเขาสักเที่ยวเลยไม่โดนเสียตูดสักเที่ยว นะครับมันก็ต่างกันนะเพราะว่าอย่างรถพวกเราเนี่ย ทำงานอยู่ที่บุรีรัมย์สุรินทร์เราชินกับงานแบกไง เราแบกลงบ่อลึกขึ้นบ่อลึกนะครับ แต่ที่อุบลไม่มีครับที่อุบลเต็มที่เลย ลอกนา ขุดสระแค่นั้นเองไม่มีต้องลงไปอยู่ในบ่อไม่มี ยากมากที่จะได้ลงไปอยู่ในบ่อครับไม่มีเลยร้อยทั้งร้อยผมท้าได้เลยผมวิ่งงานที่อุบลนี่ผมยังไม่เจอเลย นะครับ ยกเว้น ชุดที่วิ่งงานอยู่ ในตัว อำเภอนะครับ อย่างทีมงานป๋าจ่อยเงี้ยก็มีลงไปที่ก้นบ่อ นะครับแต่การลงไปที่ก้นบ่อของเขามันก็ไม่ได้ลึกมากไง มันไม่ได้ลึกเท่ากับที่อุบลไงเต็มที่ก็2 เมตรนะครับไอ้ที่ถ้าบุรีรัมย์เราก็ อย่างน้อยๆถ้าได้ลงก้นบ่อก็ 3-4 เมตรเข้าไปแล้วถูกไหมครับชันๆ5 เมตร6 เมตรไปแล้วนะครับ อย่างทีมงานโทหนึ่งเคยลงไปลึกสุดก็น่าจะเป็น9 เมตรมั้ง9 เมตรที่ลงไปอยู่ก้นบ่อตอนนั้นที่จานออสขุดนะครับ ที่สายโทหนึ่ง นะ อูตาเอ้ไม่ใช่ไอ้บ่อตาเกื้อตาเอื้อ บ่อตาเอื้อนะครับ ตอนนั้น ที่ว่ามีปัญหากับ น้องเขยตาเอื้อที่เป็นทหารที่ผมจะต่อยเอา <laughs> นะครับก็นั่นแหละลึกสุดนะครับของทีมงานทัวร์หนึ่งที่ผมเคยไปอยู่ด้วยยกเว้น งาน มีอีกบ่อหนึ่งก็คืออยู่ที่บ้านติมกระสังนะ ที่ว่าไปขุดอ่างเก็บน้ำอ่ะที่ลึกๆอ่ะนั่นแหละที่พวกผม ลงไปลึกสุดนะครับ นอกนั้นก็คุ้นเคยกันดีอยู่แล้วในการทำงานแต่ที่อุบลไม่มีครับอันนี้บอกเลยว่าที่อุบลไม่มี ไปอยู่ใต้ก้นบ่ออย่างนั้นไม่มีนะครับ ทีนี้รถเขาก็เลยไม่ได้มีการปรับแต่ง ไม่มีการปรับแต่งเลยก็คือเดิมๆนะครับเดิมๆอย่างที่เห็น ขนาด รถพี่แสง ซื้อมาจากอู่อินตาน กำลังยังไม่ได้เลยครับ กำลังยังไม่ได้เพราะว่า เขาซื้อมาเนี่ยเขาไม่รู้นะ เขาไปซื้อรถเขาไม่รู้หรอกเพราะว่าเขาไม่เคยเล่นรถดำเขาก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยต้องใช้เฟืองเท่าไหร่วะ ขึ้นบ่อต้องใช้เฟืองเท่าไหร่ว่าหลังถนนอะไรเงี้ยเขาไม่รู้นะครับ เขาก็มาถามผมผมถึงบอกว่า ถ้าฮีโน่อะถ้าจะให้มันขึ้นง่ายอ่ะ มีกำลังต้องเป็น839หรือ1140นะครับแต่ถ้าเป็น1041เรียบร้อยครับเฟืองเร็ว นะครับมันก็ จบ แต่ถ้าเป็นคันของผมอะอีซู ร็อกกี้อะอินดี้อะก็คือเกียร์ผมเป็นเครื่องเกียร์ผมเป็นอีซูซุใช่ไหมเฟืองท้ายผมเป็นฮีโน่ผมก็เลยต้องใช้839นะครับเพื่อที่จะทดรอบให้มันได้เข้ากับ รอบเกียร์นะครับ ให้มันได้เท่ากับรอบเกียร์ก็ มันก็จะลงตัวเป๊ะพอดีเลย ป่ะเดี๋ยวพา ไปปะยางเจ้านมเย็นครับไปเปลี่ยนออกเลย เจ้านมเย็นมาวิ่งงานที่นี่นี่ เหมือนกับเขาเห็นของแปลกอะ่ะ เพราะว่าคนแถวนี้ก็ไม่ค่อยได้เจอรถ แต่งซิ่งแบบนี้เนาะ พวกรถดำรถบรรทุก สีสันเขาก็ ออกสวยๆไง แล้วยิ่งที่ ทีมงานที่วิ่งด้วยกันแปลกใจที่สุด ก็คือเจ้านมเย็นมันหอนไง เอ้า เอ้า อยู่งั้นแหละ นะครับพากันชอบใจใหญ่เลย <laughs> ไม่รู้ว่าจะเอาร้านนี้หรือเอาร้านไหนมาดูจานโอจะจอดร้านไหน จะจอดร้านนี้หรือจอดร้านหน้าถ้าร้านนี้เป็นร้านของพี่ชายเขาครับ นี่ แสดงว่าจานโอไปนู่นเลย ไปร้านข้างนอกโอเคไป เมื่อวานนี้วิ่งจนเสร็จงาน ก็ไม่รู้ว่ายางตัวเองรั่ว คือมันไม่กัดถนนให้เห็นไงครับยางมันไม่กัดถนนให้เห็น ก็ไม่รู้ก็วิ่งวิ่งกันไปเงี้ย จนนู้นเที่ยวสุดท้ายว่ายกดำ เทดินเสร็จก็เดินเช็ครถค่อยรู้ว่ายางรั่ว เมื่อวานนี้ก็ โดนไป3คันมั้งครับคันแรกก็เดือยหมูทะลักออกมาเลย เพลาเดือยหมูทะลักออกมาน็อตยึดเพลาเดือยหมูไอเดือยหมูขาดทุกตัวเลย ดิ้นแรงจัดนะครับ แล้วก็ รถจ่าเอกก็ ยางระเบิดครับยางระเบิด แต่ไม่ยอมเทดินทิ้งไม่ยอมเทหินทิ้งก็ไปต่อครับลากไปตั้งแต่นี่แหละ จนถึงนู่นแหละร้านปะยาง สุดท้ายแล้วเสียยาง2เส้นเลยนะครับ เพราะว่ายางมัน รับไม่ไหวเนาะ ก็โดนไป2เส้น แล้วก็ตอนเย็นก็มานี่แหละครับเจ้านมเย็นนี่แหละ <laughs> ที่โดนไป จะถึงแล้วครับ อยู่ข้างหน้านี่ฝั่งขวามือนะ